เพื่อนๆรู้มั้ยคะ เผลอคืออะไรในทางปฏิบัติ มาค่ะ เดี๋ยวเพื่อนเล่าให้ฟัง
เผลอในทางปฏิบัติ คือช่วงที่ใจไม่รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ เช่น นั่งรู้ลมหายใจอยู่ดีๆ แล้วใจหลุดไปคิดเรื่องอื่น หรือกำลังรู้ความรู้สึกในกาย แต่กลับไปวิเคราะห์ต่อโดยไม่รู้ตัว ตรงนั้นเรียกว่า เผลอ เพราะสติขาดจากปัจจุบัน เผลอเกิดได้กับทุกคน ไม่มีใครฝึกโดยไม่เผลอ แต่สิ่งสำคัญคือเห็นมันให้ทัน พอรู้ว่าเมื่อกี้เผลอ ใจก็กลับมารู้ตัวทันที นี่แหละคือจังหวะที่สติเกิดจริง การปฏิบัติไม่ได้อยู่ที่ทำให้ไม่เผลอ แต่อยู่ที่รู้ทันให้ไวขึ้นทุกครั้งที่เผลอเกิด เมื่อฝึกบ่อย ใจจะนิ่งขึ้น รู้ตัวง่ายขึ้น และสุดท้ายจะเห็นเองว่าความเผลอกับความที่รู้ มันก็เกิดสลับกันไปตามธรรมชาติแบบนี้เอง